Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการลุมพินี วิลล์ อ่อนนุช 46 โครงการอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่นเทสโก้โลตัสอ่อนนุช บิ๊กซีเอ็กซ่าอ่อนนุช และตลาดอ่อนนุช ภายในโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายราคาต่อตารางเมตรไม่สูงเดินทางสะดวก ขนาดพื้นที่ 26.12 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการลุมพินี วิลล์ อ่อนนุช 46 โดยเริ่มต้นจากหน้าทางเข้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง ขับตรงไปบนถนนลาดกระบังประมาณ 10 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยอ่อนนุช 46 ขับต่อไปบนซอยอ่อนนุช 46 ประมาณ 400 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.